กดไลค์กดติดตาม กดแชร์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  ให้ผมเลยเด้อพี่น้อง ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็อยู่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผมอยู่ม.ธรรมศาสตร์นะครับเนาะรังสิต พา แฟนนะครับมาสอบตำรวจเนาะตอนนี้ก็นั่งทาเพิ่นอยู่ ฝนก็ตกพอฝนครับตอนนี้ นี่ผมก็มาหาแนวนั่งกินเล่นทานะครับเนาะเป็นยำแหนมครับผมสุขทุกคน แซ่บๆกินน้ำกันครับ เขาเจ้าใส่บักพริกผง แกมเหล้าแซ่บไปได้ครับเนี่ย แต่มื้อนี้บ่มีเหล้านะครับเนาะอยู่สถานศึกษา ในมหาลัย พาแฟนมาสอบตำรวจครับ ไปสอบ88เทื่อแล้วบ่ได้จักเทื่อ แต่ก็ยังไปอยู่ครับยังมันอยู่นะ ผมน่ะบ่อยากไปไสมาไสแล้วผมย้านโควิด นักศึกษาเขาก็น่าจะหยุดนะครับเพราะว่าบ่เห็นไผบ่เห็นคนนักศึกษาเท่าไหร่เลยบ่ค่อยมี ยำแหนมครับ มันมีเบอร์บ้างครับมี ยำแหนมมาสดแบบเผ็ดๆครับนัวๆบ่ได้หยังหลายครับซื้อมา ซ้ำเขามีให้กินก็กินนะครับเนาะ นะครับ เสียอย่างเดียวผักบ่มี มีแต่กะหล่ำ หลายครับ แต่ก็แซ่บอยู่ครับ ถือว่าใส่ได้อยู่ผ่านอยู่50 บาทหลายเติบอยู่เด้เนี่ยมันเป็นถ้วยซื้อบ่ได้เป็นจานมันกองกันขึ้นมานะ มาแต่เช้าๆมาแต่ ตื่นแต่8 โมง8 โมงนี่ผมตื่นเช้าแฮงนะครับ8 โมงผมเนี่ย ปกติผมตื่น10 โมง11 โมงแต่ละมื้อ ผมเฮ็ดงานดึกครับ ผมบ่ค่อยได้ตื่นเช้าตื่นเช้ามาขับรถมา จากบ้านมาฮอดนี่ก็สิหว่าง30 กิโลครับ ประมาณนั้นแหละ ทางหลังกล้องทางพุ่นก็เป็นหม้องจอดรถผมเอารถมาจอดนะครับเนาะทางหลังนี่เป็นสนามบอล ครับ สำหรับผมตอนนี้ คำโตๆ เห็นบ่ สดชื่น นั่งกินเล่นไปครับ เว้าอยู่ผู้เดียว แนมเบิ่งรถแล่น โรงจอดรถทางหลังผม นะ ยังเหลือบักหลายนะครับ มันจะกินเบิดผู้เดียว กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แชร์ แชร์ ให้ผมแหน่เด้อพี่น้อง